บัดนี้ตอนสุดท้าย ที่ จะมั่นหมาย จะขอลา นิดทุกคนที่ได้เดินละทางมา ทุกคนที่ได้เดินทาง มา ถึงเวลา สมควรนะแล้วถึงเวลา สมควร แล้วขอให้ จงแก้วคลาดปราศจากหมู่เวียน ภัย ลักละเอียนเรื่องของตนละขอให้ ทุกคนละจงปรา นมขอให้ ละทุกคน จงปรา นมเนียยกมือขึ้นสิบนิ้วไป เหนือคิ้ว ตั้ง เทียนทองเนียรับรองการบูชา ขอ กราบลา คุณพระพุทธคุณเนียพระธรรมเนีย พระสงฆ์ พร้อมเจ้าหัวลานละที่ได้เดินทางมาเจ้าหัวลานละที่ได้เดินทาง มา ได้ยินเสียงนกได้ยินเสียง กา ละมันห้องมาวันวอนเนียดอ่อนสอนและเป็นห่วงอ่อนละสอนและเป็นห่วงโอพ่อดอกพวงโอแม่ดอกพวงจะได้ จาก ลา ลาแล้ว ลาก็ ลา ลาแล้วลาก็ ลาจากกันนะ ลา ลาสัทธากระยมฟังจากกันนะ นิดลาสัทธากระยม ฟังนิดลาจังว่าหามีงาน คันละเอี นานนิดนะจัง ได้ไปเนียบุญเจ้าหัวหลานไม่เด้อพวกพ่อใหญ่เด้อ พวกแม่ใหญ่ ญาติพี่น้องบ้านเตาไห ขอให้จำกี่ไว้วัดจำปา บ้านสางแป้นเด้อขึ้นตำบลบ้านลานอยู่อำเภอบ้านไผ่ ขอนแก่นเด้อ ให้จืดไว้ สถานไทย สวง สะเดือ พวกเมา เหล้า อ่อนและเศร้าสะเดือผู้ไข่ ผู้ไว้ เด้อแม่เด้อ ศึกษาเด้อศึกษาเด้อผู้ซื้อหวย รวยสาเด้อผู้ไปทา สถาเจ้า จง จะเลือนละเอ้ยกุศลละใจ ละ ว่าดังไม้ สาย หัวอ่อง เอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ยให้อยู่ดี มีแหงจงเจริญเจริญเจริญลำรวยผู้สู่คนเด้อ เอนอน นอน เทศนาปริโยสานีท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาอาตมาภาพทั้งสามรูปขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาศรัทธาคณะญาติทั้งหลายทุกๆท่านทุกๆคนให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิพาราตรี เอวังก็มีด้วยประกาศชนิเถิดเอินสาธุอติของจากสามโมงเด้ออนุโมทนาสาธุการนครโยมพระเวียนขึ้นมามาสิโยมพระเขาขึ้นมา บุญหลายสายยาวได้มาพบได้มาพอเมื่อใดก็ห้องออบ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 คือยังกบนี่แหละเนาะยาเนาะ จะโตตะเกียบ สาธุ เทศทั้งกลางเว้นเทศทั้งกลางคืนมือละสามมือละสี่ คันบ่ไปเพิ่นก็สิว่าเล่นโตเนาะ เอาบัดนี้เรียนเชิญเจ้าภาพเด้อทำพิธี เอาเอาไม้ไปนำก็ได้